สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษสำหรับคุณนะคะที่คุณทุกท่านได้พบเจอนะคะ นี่คืออนาคตอันใกล้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เรามีความจำเป็นต้องเช็คกันอยู่เป็นระยะอยู่แล้วว่าเรื่องของอนาคตอันใกล้นี้นะจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักและชีวิตของคุณนะคะ ถ้าใครได้พบเจอคลิปนี้บอกเลยว่าคุณอาจจะมีคำถามอยู่ว่าอนาคตที่จะถึงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับฉันบ้างนะนะ ถ้าคุณดึงดูดเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ และอยากให้ผู้อ่านทำอะไรพิเศษพิเศษเหมือนเป็นการอ่านการ์ดส่วนตัวให้พิมพ์ไว้ใต้คลิปนะว่าอยากได้หัวข้อไหนเดี๋ยวผู้อ่านจะนะคะจัดทำให้เมื่อมีเวลานะคะ Facebook Instagram นะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะแอดมินของเราจะแนบไว้ให้นะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่ง อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ และอย่าลืมนะคะ อยากจะให้ผู้อ่านนะคะ อ่าน Energy นะคะ ในหัวข้อไหนบ้าง พิมพ์ไว้ใต้คลิปได้เลย แต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะคะ กดยอมรับอนาคตอันใกล้ที่กำลังจะมาถึงนี้ ซึ่งผู้อ่านมั่นใจว่ามันจะมีทั้งคำแนะนำและสิ่งดีๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณและที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน เราเริ่มจากนะคะ Answer of Angel เลยนะ ว่าด้วยเรื่องของการถามตอบเนี่ยเรียกได้ว่าตรงไปตรงมาที่สุดก็คือ Answer of Angel ของเรานั่นเอง สำหรับทุกท่านที่พบคลิปนี้ อนาคตอันใกล้นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณค่ะ อนาคตอันใกล้จะมีอะไร เกิดขึ้น กับคุณ เอาละค่ะ อนาคตอันใกล้มีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอให้ได้รู้ Get more information. Yes. อนาคตอันใกล้นี้ค่ะ ขอทราบอนาคตอันใกล้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะ Within the next few months ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้น่าสนใจทีเดียวนะ Energy ด้านหลัง Abundance เรียกได้ว่าความอุดมสมบูรณ์นะคะ ทั้งในเรื่องความรักการงานการเงินบางท่านก็อาจมีเกณฑ์มีบุตรใดๆเลยประมาณนี้นะคะ อนาคตอันใกล้ที่จะถึงเนี้ยน่าจะอีกประมาณไม่กี่เดือนนี้แหละนะคะ ซึ่งผู้อ่านบอกเลยว่าท่านที่พบคลิปนี้ก็โชคดีมากๆ อย่าลืมกดแบ่งปันความโชคดีนะคะ ให้กับท่านอื่นๆด้วยนะ ถือว่าเป็นการแบ่งปันนะคะพรความรักและชีวิตร่วมกัน เพื่อที่คุณจะได้รับกลับมา เอาล่ะคำถามที่อยู่ในใจคุณได้รับคำตอบแล้วนะคะ get more information ถ้าคุณนะคะทุ่มเทไปมากพอแล้วนะคะ หลายๆสิ่งหลายอย่างที่คุณทำมาก่อนหน้านี้คุณมีคำถามในใจว่ามันจะสำเร็จไหม จะได้หรือยัง การรอคอยที่เนิ่นนานจะยุติลงหรือยังนะคะ อะไรที่คุณคาดหวังต้องการ Angel ออกมาบอกว่า yes นะ ในอนาคตอันใกล้คุณจะได้มีความสุขสมหวังอย่างที่คุณต้องการในเรื่องราวของความรักและชีวิตด้วยนะคะ ในเรื่องของเงินทองเรื่องของการงานด้วยนะคะคงจะอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ทุกอย่างจะสำเร็จเสร็จสมบูรณ์อย่างที่คุณต้องการนะ ไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนโตลาภก้อนใหญ่หรือว่าได้โชคลาภจากคู่รักของคุณเป็นเงินก้อนโตหรือว่าเป็นของขวัญเนี่ยไม่อยากมองให้เป็นเรื่องของเงินมากแต่คุณอาจจะได้โชคลาภนะคะ ใหญ่ได้คู่ครองที่ดีได้คู่ครองที่เข้ามาทำให้ชีวิตคุณคือชีวิตคุณอ่ะมันจะสมบูรณ์แบบอยู่แล้วนับจากนี้แต่เขาเข้ามาเนี่ยมันก็ยิ่งนะคะทำให้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าถ้านะคะคุณพร่องอยู่แล้วไปรอคอยเขามาเติมนะคะ คุณจะขาดอยู่ตลอด แต่ในที่นี้ออกมาบอกว่านะคะ คุณจะได้รับการเติมเต็มทั้งสองทางอยู่แล้ว ทั้งจากตัวคุณเองด้วยแล้วก็ได้คู่เข้ามาเนี่ยนะคะ ก็จะได้เสริมเพิ่มเติมบารมีด้วยนะ เป็นประมาณนี้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณคาดหวังตั้งใจนะ ที่คุณอธิษฐานจิตไว้ก่อนหน้านี้ หรือที่คุณตั้งหน้าตั้งตารอนะ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ อาจจะเดือนหน้านะคะ หรือถัดไปอีกประมาณสองเดือนอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีหรือว่าทุกอย่างที่คุณได้สร้างทำและรอคอยผลน่ะ มันจะได้ผลสำเร็จอย่างที่คุณต้องการนั่นเองนะคะ ขอทราบอนาคตอันไกล ในเรื่องราวของความรักที่กำลังจะมาถึงนี้สำหรับคุณทุกท่านนะคะ ที่พบคลิปนี้จาก Romance Angel กันนะ ไหนผู้อ่านดูซิ สักครู่นะคะ เอาล่ะ อืม Playfulness Engagement ออกมาคู่กับ yes เลยทีเดียวนะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Angel Children แม่คนนี้มาแรงจังเลยนะ บางท่านมีเกณฑ์อาจจะได้มั่นหมายหรือว่าแต่งงานแบบสายฟ้าแลบเอาจริงๆก็ไม่สายฟ้าแลบนะ เพราะคุณอาจจะรอคอยมาอยู่ก่อนหน้านี้หรือเปล่านะ บางท่านก็มีเกณฑ์ว่าคงจะได้สละโสดในเร็วๆนี้เลยในในเวลาอันใกล้นี้นะ จะเป็นลักษณะที่คุณไม่คาดฝันมากกว่านะ เรียกว่าคุณอาจจะได้รับเซอร์ไพรส์จากคู่ของคุณก็เป็นไปได้นะ อาจจะมีการขอมั่นหมายเกิดขึ้นสำหรับบางท่าน คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอว่าที่คู่ชีวิตคนรู้ใจนะคะ แล้วก็ทางด้านการเงินนะ financial and career ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะอีกไม่กี่เดือนนี้คุณจะเริ่มมีเงินเข้ามานะคะ ให้ได้เป็นเงินทุนหมุนเวียนก้อนใหญ่ แล้วก็มีเงินเก็บเก็บเงินก้อนเข้ามาให้ได้หมุนใช้อย่างสบายใจ รวมถึงบุตรบริวารนะคะ เพื่อนฝูงรอบข้างเนี่ยเรียกได้ว่าช่วยเสริมบุญบารมีทำให้กิจการงานทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีทีเดียวนะ คุณจะได้รับโชคลาภหรือจะได้คู่เป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณเยอะเลย หรืออาจจะสลับกันนะคะ เข้ามาให้โชคลาภทางการเงินแล้วก็ความรัก นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเลยนะ อนาคตอันใกล้นี้กดยอมรับได้เลย คนโสดถ้าโสดมานานแล้วแล้วก็แหมจะมีคนรู้ใจเข้ามาแต่เขาเป็นคนอายุน้อยกว่า อาจจะอายุน้อยกว่าหรือตัวคุณน้อยกว่าเขาเยอะนะคะ เข้ามานะคะ จีบบอกรักสวีทหวานเข้ามาแบบตรงๆเน้นๆอ่ะไม่มีอ้อมนะ คนคนนี้เรียกได้ว่าตรงไปตรงมานะแล้วก็นับจากจบคลิปนี้ในระหว่างช่วงนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์การได้ออกเดทเยอะทีเดียวนะคะแหมอาจจะมี coffee date เยอะหน่อยนะ มีคนเข้ามาให้คุณได้ต้องเลือกสรรเยอะ หลังจากเงียบๆคุณรู้สึกว่าเอ๊ะเงียบไปนะนะนับจากนี้ไม่เงียบแล้วนะ เพราะว่านะคะจะมีคนเข้ามาให้คุณได้เรียนรู้ดูใจมากกว่าหนึ่งอยู่แล้วสำหรับคนโสดคนมีคู่ไม่ห่วงเลย engagement อยู่ตรงนี้เห็นไหมคะ ถ้ามีคำถามว่าเอ๊ะความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นยังไงนะ มันจะดีวันดีคืนนะคะ แล้วก็จะคุยกันเรื่องอนาคตด้วย หนักมากบางท่านอาจจะเจอคู่ที่เขาอยากที่จะมีบุตรกับคุณด้วยนะคะ คนมีคู่ถ้าแต่งงานกันแล้วเนี่ยอาจจะมีบุตรเร็วกว่าที่คิดก็ได้ หรือว่าคุณนะคะไม่คุณก็เขานะอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดเนาะหย่าร้างมีลูกติดเนี่ยก็เหมือนกับคุณได้แต่งงานแล้วก็ได้ถ้าเกิดว่าฝั่งเขาน่ะอยากที่จะมีบุตรเขาก็รู้สึกแฮปปี้ที่มีคุณในชีวิตเพราะว่าเหมือนได้รับการเติมเต็มนะเหมือนได้คุณทั้งคู่นะเหมือนได้คุณกับบุตรเนี่ยมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเขานะคุณจะได้เจอคนที่เขาอยากมีครอบครัวโดยเฉพาะอาจจะเป็นครอบครัวใหญ่นะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า กิจการงานใดก็ตามนะคะโดยเฉพาะ ในเรื่องของของงานออนไลน์เนี่ยนะคะผู้อ่านมองดูว่าคุณจะมีเกณฑ์ว่าประสบความสำเร็จดีทีเดียวนะอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวเนื่องนะคะเกี่ยวกับทางด้านเด็กๆก็ได้นะคะหรือว่า คุณอาจจะมีการดิวนะคะกับคนที่อายุน้อยกว่าที่จะช่วยให้งานนะคะราบรื่นและหรือคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยอย่างที่ผู้อ่านบอกนำพาความรักได้คู่ที่อายุน้อยกว่าด้วย energy เด็กเยอะแยะมากมายทีเดียวนะหนนี้จบคลิปแล้วเราก็อาจจะไปทำบุญนะคะให้กับเด็กๆนะมีหยอดตู้มีอะไรเห็นนะถ้าบังเอิญเห็นช่วงนี้สะดุดตาก็หย่อนตู้เลยแล้วก็ขอพรในใจว่าขอพรความรักและชีวิตสุขสมหวังนะแล้วก็หย่อนตู้ลงไปแบบนี้เลยอ่ะเราแอบบอกบอกเคล็ดลับกันให้เลย <laughs> นะแอบบอกเคล็ดลับกันให้เลยเอาล่ะนั้นเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อนะคะดูสิคะว่า energy ของ Tarot นะคะมีอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้างเกี่ยวกับอนาคตอันใกล้นี้นะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอนาคตอันใกล้นี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ขอทราบอนาคตอันใกล้นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณนะ ในเรื่องราวความรักและชีวิต อนาคตอันใกล้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ ไหนผู้อ่านดูซิเรียกได้ว่า complete นะเห็นไหมคะการรอคอยสิ้นสุดลงจริงๆแหละนะ เรียกได้ว่าคุณอาจจะเหนื่อยมาทั้งเดือนหรือบางท่านเป็นปีแล้วมั้งนะในเรื่องการงานด้วยเรื่องชีวิตแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะ ขออีกสองใบค่ะ Angel อืม ปิดจบสวยมากทีเดียว Energy Soulmate ขึ้นเลยนะทั้ง King และ Queen of Cup เลยนะ Energy ด้านหลัง Princess of Coin นะมองเห็นชัดไหมคะนี่ Princess of Coin นะ เอาละสุดในสุด <laughs> ดีใจมีความสุขนะ คุณคาดหวังจะได้เจอ Soulmate สำหรับบางท่าน และบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ คนที่ฉันดิวอยู่เนี่ยใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่เอาจริงๆในใจคุณรู้อยู่แล้วว่าคนคนที่เข้ามาเนี่ยมีอะไรหลายๆอย่างตรงกันกับคุณแล้วคุณก็เล็งๆไว้คิดเอาไว้ว่าต้องใช่แน่ๆใช่ไหมคะอย่างที่ออกมาบอกว่ามีแนวโน้มว่าใช่นะคะหลังจากก่อนหน้านี้คุณมีคนเข้ามาเยอะมีเกณฑ์การตัดสินใจเลือกเยอะแยะมากมายบอกเลยว่าคลิปนี้นะคะอนาคตอันใกล้ คุณจะได้เจอ soulmate หรือคุณได้เจอ soulmate ของคุณแล้ว ความสัมพันธ์จะพัฒนาดีวันดีคืนด้วย อาจจะในอนาคตอันใกล้เนี้ยมองดูเหมือนเดินทางมาหากันแล้ว เหมือนได้เจอกันแล้วนะคะ อนาคตอันใกล้อ่ะมันจะเป็นการพูดคุยกันถึงเรื่องอนาคต เรื่อง commitment ในชีวิตจริงนะคะว่าอยากจะมั่นหมายกันไหมยังไงอย่างไรบ้าง หรือว่าเขาอาจจะเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอมั่นคุณนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์การวางแผนเรื่องการมีบุตรสำหรับบางท่าน Energy การเดินทางไม่เห็นนะคะ นั่นหมายความว่ามีความเป็นไปได้ว่าคุณทั้งคู่ได้เจอกันแล้ว มีเกณฑ์การออกเดทใช่นะ อาจจะกับคนไทยด้วยกันเองหรือออกเดทในเมืองไทยนะคะ หรือถ้าเขาเป็นชาวต่างแดนจริงๆ ซึ่ง Energy โดยรวมหนเนี้ยนะคะ ไม่ได้เน้นไปชาวต่างชาติมากพอสมควรนะคะ ก็คือเป็นคนไทยได้แล้วก็เป็นชาวต่างชาติได้ด้วยเนี่ยนะคะ มันจะมีการพัฒนาพูดคุยกันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า อนาคตวันวันข้างหน้ามันค่อนข้างที่จะมั่นคงด้วยนะ คุณอาจจะได้รับของขวัญพิเศษนะ อาจจะมีเกณฑ์ว่าคู่ของคุณอาจจะให้ความช่วยเหลือคุณทางด้านการงานด้วย เปิดธุรกิจนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ มีเกณฑ์อย่างนี้ด้วยนะคะ ทีนี้เนี่ยผู้อ่านมองดูว่าการตัดสินใจเลือกจบแล้วสำหรับบางท่าน และใช่คุณอาจจะดีลอยู่กับโซเมทของคุณด้วย และในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันทำให้คุณมีความสุขนะคะ เร็วๆนี้อะไรก็ตามที่คุณคาดหวังนะคะ จากคนคนนี้นะคะ มันจะเริ่มทยอยเข้ามานะคะ ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ เหมือนเงินเก็บสะสมในบัญชี ต้องบอกว่าแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีก็จะมีในเร็วๆนี้แหละนะคะ ในอีกไม่กี่เดือนนะ ผู้อ่านให้ จริงๆแล้วมันไม่น่าจะเลยถึงสี่เดือนเนาะ แต่ว่าบอกไว้เผื่อไว้ให้นะคะ สองถึงสี่ เดือนแล้วกันนะ บวกลบขึ้นไป ทีนี้อีกนิดหนึ่ง ใครบางคนที่พยายามจะกลับเข้ามาในชีวิตเนี่ยมีเกณฑ์ด้วย มีเกณฑ์ว่าใครบางคนที่คุณคิดถึงนะ หรือว่าเขาคิดถึงคุณเนี่ยมีเกณฑ์ว่าจะติดต่อสื่อสารกลับมานะ และมีโอกาสที่จะอยากขอกลับมาเริ่มต้นนะคะ พูดคุยคืนดี แต่บังเอิญว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณมีความรู้สึกด้วย อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีน โดดเด่นธาตุน้ำนะหนนี้นะคะ ถามว่าถ้าในใจคุณถามว่ามีเกณฑ์จะได้กลับมารักกันอีกไหม อนาคตอันใกล้นี้มีเกณฑ์ค่ะ กับคนที่คุณรู้สึกรักมากๆ ยังผูกพันกันอยู่ คู่ที่ไม่เข้าใจกัน หรืออาจจะห่างกันไปแล้วรู้สึกว่าตายแล้วแท้จริงแล้วรู้ใจตัวเองเลยว่าต่างฝ่ายต่างรักกันน่ะ จะมีเกณฑ์ว่ารักหวนคืนด้วยสำหรับบางท่านมีเกณฑ์การรียูเนียนเกิดขึ้นนะคะ หลังจากที่ขาดการติดต่อสื่อสารไปนานเนี่ย เขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณด้วยเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าอนาคตอันใกล้นี้เป็นช่วงเวลาที่คุณนะคะ ได้รับบุญกุศลในเรื่องของการประสบความสำเร็จ หรือได้รับพรตามที่คุณขอนะคะ แล้วก็อาจจะเร็วกว่าที่คุณคิดด้วยซ้ำไปนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้บอกเลยว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณหายเหนื่อยอะแล้วมันคุ้มค่าจริงๆนะกับการรอคอยหนนี้คุณจะได้พบรักโรแมนติกกับหนุ่มหรือสาวที่โรแมนติกและโคตรจะเอาอกเอาใจเลยเอาจริงๆนะซึ่งเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังและคุณเคยคิดนะนะคะว่าอืมฉันไม่คู่ควรหรอกอะไรประมาณนี้แต่จักรวาลจะพิสูจน์ให้คุณเห็นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือทั้งหลายจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าคุณคู่ควรกับสิ่งนี้จริงๆนะดังนั้นก็รับเอาไว้นะคะแล้วก็จงมีความสุขเพราะนี่คือช่วงเวลาที่คุณควรจะได้รับความสุข Ten of Swords ก็ออกมาบอกอยู่แล้วว่าคุณผ่านประสบการณ์มาเยอะนะคะทุกอย่างเนี่ยเรียกได้ว่าคุณผ่านมาจนกระทั่งคุณอาจจะรู้สึกใช้คำพูดเรียกว่าเจ็บจนชาแล้วสตรองแล้วประมาณว่ามามาเลยอะไรประมาณนี้แต่คนนี้อนาคตอันใกล้มันไม่มีอะไรให้คุณต้องพิสูจน์ไม่มีอะไรให้คุณต้องต่อสู้มีแต่ผลกำไรนะคะผลตอบแทนจากการกระทำที่คุณนะคะทุ่มเทลงทุนแรงๆด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจบวกกับความศรัทธาด้วยบอกเลยว่ามาเร็วฉีนะคะมาแรงแซงทางโค้งสำหรับอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้นะคะ ความรักที่เป็นประเด็นมันจบแล้วจริงๆนะคุณมีเกณฑ์อาจจะได้พบเจอโซเมทของคุณหรืออย่างที่ผู้อ่านบอกเคลียร์ใจกันได้สำหรับบางท่านเพราะว่ามันยังมีความผูกพันความรักอยู่ในนี้นะคะควบรวมเลยมองดูว่าประเด็นจะจบเร็วๆนี้ถ้าคุณหวังว่าจะให้มันจบสักทีเคลียร์ได้ไหมอะไรไม่ได้ไหมนะ ถามว่าใจเขาตรงกันกับคุณไหมตรงค่ะตรงแล้วก็คิดถึงคุณมากๆด้วยแต่ถ้าเป็นอีกเคสหนึ่งที่เขานอกใจไปมีใครใหม่ก็อย่างที่ผู้อ่านบอกนะคุณผ่านตรงนั้นมาแล้ว Ten of Swords ออกมาบอกว่ามันจบแล้วแล้วแม้เขาจะกลับมาคุณก็อาจจะ คือผู้อ่านจะบอกว่าแม้ว่าใครที่เคยทำให้คุณเจ็บกลับมานะไม่ใช่คนรักเก่านะคนที่ทำให้คุณเจ็บเนี่ยเขาไปมีคนใหม่แล้วด้วยแล้วเขาจะกลับมาเพื่อเช็คเรตติ้งอะไรประมาณนี้นะคะบอกเลยว่าคุณอาจจะตัดสินใจเห็นไหมคะ Four of Cups คุณคุณ reject นะคุณตัดสินใจตัดออกไปเลยนะแล้วก็เริ่มต้นกับรักครั้งใหม่กับ soulmate ของคุณที่คุณจะได้เจอเร็วๆนี้นะคะ Energy ผมบอกว่าอะไรที่คุณคาดหวังอะนะคะมันจะอยู่ในกำมือคุณในเร็วๆนี้และครบด้วยนะคะขอพรไปกี่ข้อไปนับดูไปย้อนอ่านนะคะได้ครบได้ครบทุกข้ออาจจะเร็วกว่าหรืออาจจะได้รับแล้วแต่เราลืมขีดถูกหรือเปล่าเนาะลืมติ๊กถูกว่าเอออันนี้ได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนี่นาอะไรประมาณนี้นี่คืออนาคตอันใกล้ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณขอให้พิมพ์ยอมรับไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้อ่านบอกเราว่า การงานการเงินเนี่ยฟู่ฟ้าจริงๆนะในเร็วๆนี้แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์การได้ไปเที่ยวนะไปทานอาหารไปที่ที่แบบทำให้คุณมีความสุขนะคะเพราะคุณเจอคนที่โรแมนติกมากๆอาจจะเรียกได้ว่าไปท่องเที่ยวที่มันเกินความคาดหมายคุณนะค่อนข้างที่จะเหมือนกับ ภาพฝันที่คุณเคยคิดไว้แบบนั้นด้วยความรักที่คุณจะมีในอนาคตอันใกล้นี้มันเป็นความรักที่ลงตัวและเท่าเทียมนะเพราะว่า King และ Queen of Cups ก็ออกมายืนยันอยู่แล้วว่านี่คือคู่แมทช์จริงๆนะแล้วก็เป็นคู่ที่คุณได้รับพรความรักด้วยกันทั้งคู่เขารอคุณคุณก็รอเขาในท้ายที่สุดเราทั้งสองก็ได้เจอกันถ้าใครเจอกันแล้ว พัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปนะคะทำให้ความรักเนี้ยมั่นคงเข้มแข็งและถ้าในใจมีคำถามมาว่าเอ๊ะนับจากนี้จะเป็นยังไงบอกเลยว่าดีค่ะจะถึงขั้นมั่นหมายก็จะถึงขั้นแต่งงานเขาอยากจะแต่งงานกับคุณนะเพียงแต่ว่าในเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรียนรู้ดูใจกันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเก็บเกี่ยวความรู้สึกแบ่งปันสิ่งดีเนาะคอลวิดีโอกันนะอาจจะมีการแชร์รูปภาพแชร์วิดีโอทำไปเถอะค่ะคนเรานะคะอายุ อายุคนเราเนี่ยไม่ได้เป็นตัวบอกว่าเราจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะเอาจริงๆนะคะเราอาจจะวันพรุ่งนี้เราอาจจะขึ้นสวรรค์ไปแล้วหรืออะไรใดๆก็ตามถ้าเราแบ่งปันทุกอย่างด้วยความสุขนะไม่ถือเขาถือเรานะคะแล้วก็ไม่ต้องมีทิฐิเยอะนะคะแต่เพียงแต่ว่าเราก็ไม่ต้องไปทำตัวเป็นของตายให้ใครหมายถึงว่าเราก็ไม่ต้องไปวิ่งตามใครมีความสุขกับตัวเอง มีความสุขกับชีวิตของตัวคุณแล้วก็แบ่งปันความสุขในชีวิตของคุณนั่นแหละให้เขาได้เห็นให้เขาได้อยากเข้ามาในโลกคุณมากยิ่งขึ้นรับรองเลยว่าคุณจะยิ่งมีความสุขแบบอิ่มเต็มเลยทีเดียวนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาขอข้อความนะคะจาก Universe สำหรับอนาคตอันใกล้นี้อีกครั้งหนึ่ง ขอข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Universe นะคะ ถึงทุกท่านที่พบคลิปนี้สำหรับอนาคต ความรักและชีวิตอันใกล้นี้ที่จะมาถึงโดยรวมแล้วอุปสรรคใดๆเลยมันผ่านพ้นไปแล้วนะไม่ได้มีอะไรเข้ามาใหม่ในห่วงเวลานี้เลยเรียกได้ว่าเป็นห่วงเวลาที่ ถ้าทางภาษาโหราศาสตร์เรียกได้ว่าดวงขึ้นเลยนะคะรับสิ่งนี้ไว้เลยค่ะนะเอาล่ะ อืม a time for healing ถึงเวลาที่จะได้สุขกายสบายใจสักทีนะคะ ท่องเที่ยวบ้างอะไรบ้างเห็นไหมคะ Balance Spirit ออกมาบอกเลยว่าคุณมีเกณฑ์ได้พบเจอคู่แท้ที่ลงตัวนะที่มันทำให้คุณรู้สึก มีความสุขมากๆเลยนะคะในห้วงอารมณ์ความรู้สึกของคุณนับจากเนี้ยนะคะมันจะยิ่งทำให้คุณรู้สึกมีความสุขเบิกบานใจนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่รับชมคลิปนี้ใจฟูอยู่แล้วใช่ไหมมีความสุขอยู่แล้วใช่ไหมนะคะ ก้าวต่อไปได้เลยไม่ต้องกังวลนะให้ทำงานหนักกับตัวคุณเองนะคะและชาวราศีกรกฎนะอาจจะเป็นคู่รักของคุณหรืออาจจะเป็นคนเข้ามาให้โชคลาภกับคุณในเรื่องราวของความรักให้ทำงานหนักกับพรที่คุณขอไปเช่นคุณขอความรักและคุณได้แล้วคุณก็จงเรียนรู้กับความรักที่มีและทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะและอย่าลืมนะคะปกป้องความรู้สึกตัวคนเองรักตัวคนเองก่อนนะจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นคนที่ใช่คนที่ใช่เข้ามาแล้วทำให้คุณมีความสุขแม้ว่าจะมีเรื่องราวให้ได้ทุกข์บ้างแต่จะช่วยกันขจัดปัดเป่าให้สิ้นไป นั่นแหละถือเป็นคู่รักคู่ชีวิตที่ดีขอให้คุณได้พบเจอนะคะอนาคตอันใกล้นี้กับความรักที่ดีการเงินการงานที่ดีนะคะกัลยาณมิตรด้วยนะคะจะเข้ามาเนี่ยนะคะกัลยาณมิตรที่ดีด้วยนะเข้ามาส่งเสริมบารมีในเรื่องการงานการเงินนะงานมงคลงานมั่นหมายเร็วนี้ หลายๆท่านก็คงจะได้รับข่าวดีตรงนี้ด้วยนะคุณจะได้รับความรักในแบบที่คู่ของคุณก็เอาอกเอาใจคนดีทีเดียวมันก็เป็นสิ่งที่คุณควรจะได้ ผู้อ่านรู้ว่าบางท่านก็เหนื่อยมาเยอะอธิษฐานทั้งน้ำตามาก็มาก น้ำตาของคุณไม่ไม่เสียเปล่านะคะเสียงและคำอธิษฐานของคุณพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณได้ยินผู้อ่านอยู่ตรงนี้มีหน้าที่เผยสารให้คุณได้รู้ ขอที่โปรดรับมันไว้นะคะด้วยรักจากใจ Sun Sun Moonlight Love Reading ค่ะ